อุ๊ยเห็นไหมคะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ
เชอรี่ครับ
เชอรี่
ครับ
อันนี้พี่แพทนะคะ พี่แพทแพตตี้
คุณคิดจะสู้กับผมเหรอ
พี่ก็สวยอยู่นะแน็กอย่านะ
คุณสวยสู้ผมไม่ได้หรอกในปัตตภีนี้
ขอชื่อหน่อยค่ะ เต็มเต็ม
แพตตี้ค่ะ
แพตตี้ พี่แพตตี้
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่ อันนี้แพตตี้นะคะ
แพตตี้เดี๋ยววันนี้เรามาเดินตลาดน้ำกันนะ
วันนี้ไง ตลาดน้ำธีมอะไร ไทยจีนพีเรียดอุ้ยสวยกว่าพี่สิ
สวย สวยสวย
เราเริ่มที่ไหนก่อนดีคะ วันนี้ตลาดน้ำเราเลิศมากนะแน็กเลิศมาก สวัสดีค่ะ เข้ามากันเยอะนะคะ พี่ๆค่ะ ปักตะกร้ารออยู่นะคะ ไปเริ่มร้านแรกเลยไหม
ไม่
อุ้ยเดี๋ยวมันมีอีกนะ มีอีก มีน้องสาวเธอด้วย น้องสาวแน็กก็มา
อย่าเพิ่งสวยชอบ อยู่นานๆกันเพราะว่าสวย
ไม่พี่ก็สวยน้อยกว่าแน็กไง
ใช่ครับผมดูเด็
เออ
บอกด้วยนะผมไม่ได้ตอนนี้
เอาค่ะ อันนี้ไทย อันนี้จีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้กางเกงผมบางด้วยนะ
ไม่อย่าหันไปนะอย่าหันไป เราไปที่แบบว่า
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเชิญ
อ่ะ
ลูกน้องผมก่อนวันนี้ผมเตรียมทัพมา
มาเลย เอ้าเจ๊อยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงวันนี้ไม่เหงาแน่นอนเพราะว่าผมยกมาทั้งกองทัพ
มาจัดมาค่ะ
เราเพิ่งไปรบมาผมขอเชิญนี่เลยหัวหน้ากองรบของผม
จริงเหรอ ใครก่อน มา
ออฟซี่
ออฟซี่ ออฟซี่มาจ้าออฟซี่
ออฟซี่
ออฟซี่อยู่ใส่ค่ะออฟซี่ ประตูเมืองเปิดออฟซี่
อ้าว
แต่งเป็นไงบ้างพี่
ออฟซี่ ออฟซี่ไปขี้อยู่นะครับแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีอีกทีนะครับผม
ออฟซี่มาแล้วนะ ออฟซี่มาแล้วจ้า
นี่
ดนตรีมาค่ะ ใครคะเนี่ย แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ออฟซี่ค่ะ
ผม
นิดหนึ่งจ้า
อ่า ผมมีนามว่า
ในนี้ไม่นะ
นายขุน ครับ
ขุนอะไรบ้างขุนอะไรไปบ้างวันนี้
คุณอะไร
ขุน ของกินไปเยอะเลย
ครับผม
ใช่ขุนจนแบบ
อ่ะ
แน่นไปหมดเลย
เพลงมาแล้ว
เพลงมาแล้วนะ
ครับเพลงมาแล้วครับผม
เพลงมาแล้ว
ให้เขาโชว์เลยเวทีของเขา
เอาสักหน่อยเร็ว
นี่เดินไปเต้นกลางบรรยากาศนู่นเลยไป นู่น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 คนนู้นคนนู้น
โอ้ พอยัง พอได้
คนต่อไป
เดี๋ยวอ่ะเราเชิญชวนคนมาเดินในงานกันเดี๋ยวไปน้องๆเดินออกมาก่อนเร็วเดี๋ยวจะมาเดินที่งานกัน อ้าวหายไปไหนหมดนี่เลย มาดูป้าเปิดประตูให้คุณป้าหน่อย
เข้าได้ไหมคะคุณป้า
โอ้โห
นี่ที่ไหนนะ เอาป้า
เมืองหอมเขียวจ้า
เพลงคุณป้ามาแล้ว
ที่นี่เมืองหอมเขียวจ้า
คนดูต้องตกใจคุณ คุณเดินสัมภาษณ์ดิ
ฉันกลัวเขาเลยนะ
นี่
เอาที่เหลือละ
ไม่เป็นไรน้องน้องนั่นอ้าวยังมีไมค์คนเหรอเนี่ย อ้าว พอแล้วนี่ให้
กำลังเดินทางมากัน
กำลังเดินทางมา
โอ๊ยตายแล้ว หอนใหญ่ไปปะ
ทำไมคุณมาสายกัน
แม่นางขอโทษด้วยนะคะ
คุณแม่เดี๋ยวค่ะยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
ยังมีอีกยังมีอีก
มีอีกเหรอ
ยังไม่หมด
มา
แล้วมาแล้วมาแล้ว
แป๊บ อ้าวคุณผิดธีมหรือเปล่าครับ
ผิดหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้จะมาช้อปปิ้งจริงๆเลยหรือเปล่าครับเนี่ย ให้คุณไปหาแผงแถวนู้นก่อนตรงนู้นยังมีแผงให้คุณอยู่ เรามาเริ่มการขายของกันดีกว่าวันนี้เราจะขายของกันอย่างสบายๆนะครับแม่บางลูก
วันนี้เราไม่ได้มาช้อปปิ้งเหรอคะ วันนี้เรามาขายของเหรอคะเนี่ย
เรามาขายของค่ะ
อ๋อนึกว่ามาช้อปปิ้ง
ไม่ใครวะเนี่ยผมลืม
ไม่พี่
นึกว่ามาช้อปปิ้งซะอีก
เรามาขายของกันก่อน
เรามาช้อปปิ้ง
คนอื่นด้วย
คุณขิมไหมคุณขิมมีแล้ว
คุณขิงมีแล้วค่ะแอมมีค่ะคุณขิงมีค่ะ
ติดแน็กเลย
ติดพี่ดีกว่า
ติดแน็กเลย
อ๋อหรือว่าเอาไว้สำ
สำ
พี่แน็กสองไม้เลยเหรอคะสำ
เดินสำ
นี่ถือไม้
สำเอง
ไปพวกเรา
ไปจ้ะ
ทางไหนก่อนคะ
วันนี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเราจะมา
แบ็คแคทก่อนเลยไหมคะอันนี้ก่อนเลย
โอเค ได้ค่ะ
ดูสินค้ากันวันนี้เรามีสินค้าที่เรียกว่าไป
เป็นไม่เป็น แล้วก็ฉันก็ชุดไทยคนเดียว
เดินกันต่อดีกว่า วันนี้เราจะขายของไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ค่ะ
สินค้าแรก
เรามาช้อปปิ้งดีกว่าวันนี้
เราช้อปปิ้งหรือเราขายของวะเนี่ย
หอมเขียว
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
วันนี้
ไม่เดี๋ยวเจ๊ขายเองเดี๋ยวเจ๊ขายเอง
ประมาณว่า
เดี๋ยวนี้ขายเอง
ถ้าสมมุติว่าวันนี้สินค้าอะไรเพื่อนๆสนใจนะ รู้สึกว่าอยากซื้อก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยหรือพอเราแวะซุ้มไหนปุ๊บเราก็จะมีตะกร้าของอันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราก็มากดซื้อของกันเดี๋ยวเรามาเดินเรื่อยๆวันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7ก็เลิกประมาณตี 2ตี 3ครับ วันนี้เลิกตี 2ตี 3เพื่อนๆก็มาดูตลาดน้ำกันตลาดน้ำของแท้ข้างหนึ่งน้ำ
ตลาดน้ำคูบอน
ตลาดน้ำคูบอน
ใครเดินไม่ดีก็รถชน มาเริ่มสินค้าแรกกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ข้าปวดตัวปวดข้อมือ
จะเป็นอะไรไปได้ค่ะท่านหอมเขียวจ้า หอมเขียวตัวนี้บำรุงกล้ามเนื้อ ทาแล้วจะเย็นมากเจาะแรงมากเนี่ย
โอ้โหทำไมเสียงเจาะมันแรงขนาดนั้น
มันแรงไหมอะ
เจาะอะไรขนาดนั้นโอ้โหป่าเถื่อน
ป่าเถื่อน
เมามันมากเขาบอกว่าตัวนี้ทาแล้วต้องโดด
กดออกมากดออกมา
ไม่เขาบอกว่าตัวนี้ทาแล้วต้องโดดน้ำ
มา อ่ะ คุณรู้จักสินค้านี้ไหม
รู้จักครับหอมเขียว
หอมเขียว
ตอนผมโดนชกโดนอะไรเงี้ย
ยังไง
ตอนผมโดนชกโดนอะไรเงี้ยผมก็ใช้อันนี้แหละทา
แล้วเป็นยังไง พูดดีๆนะ
มันจะแบบว่ามันจะรู้สึกบรรเทา
บรรเทา
ที่เราปวดตรงนั้น
บรรเทา
ใช่
ก็เดินดีๆอย่าไปหากลุ่มวัยรุ่นให้มีปัญหารู้เปล่า
ไม่หรอกแถวนี้แหละ ไม่มีใครที่ไหนทำผมเขียวหอมเขียวขอผมก็เขียวเหมือนกัน
อาจจะช่วยได้จริงนะครับ
ใช่ครับ
หอมเขียวนี่ต้องขอสัมภาษณ์เลยดีกว่าคุณมายืนสัมภาษณ์ด้วย เนี่ยคุณเป็นคนคอยถือไมค์ใครพูด
อ๋อ
อันนี้ผมจะบอกให้นะครับหอมเขียวตัวใหม่ก่อนอื่นเพื่อนๆกดที่ตะกร้าเลยหอมเขียวอันใหม่นี้อ่อนโยนสามารถทาที่หน้าได้เลยนะครับผม
ไม่
ได้จริงๆได้จริงๆ
ทาหน้าได้จริงเหรอ
พี่เอาดีๆ
ได้ครับ
ที่คอ
ไม่ได้แต่ว่าทาที่คอบ่าไหล่ได้เนื่องจากว่า
เมื่อกี้ผมตีลังกาอะไรเมื่อกี้
คอแข็งแล้ว
เล่นไหมเล่นไหม
เพื่อนๆผมว่าบรรยากาศวันนี้ก็เป็นขอเป็นว่าถ้าใครชอบอะไรนะก็กดที่ตะกร้าเลย
กดตะกร้า
เลือกซื้อสินค้าที่เพื่อนๆชอบได้เลยพวกเราก็จะเดินเล่นละครมั่งเดินเป็นคนปกติบ้างเดินเป็นอะไรบ้างแล้วกัน
อันนี้ผมเคยใช้แล้วมันจะแบบเย็นๆตรงนั้นแล้วมันก็แบบว่า
ตรงนั้นตรงไหน
คะ
ตรงที่เราปวดเราทาตรงไหนมันก็จะเย็นตรงนั้น
รู้สึกผ่อนคลายไหม
ใช่รู้สึกผ่อนคลาย
ขอโทรศัพท์ดูสักเครื่องหนึ่งหน่อย คุณไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่ได้โกหกครับ
โอ้ยพูดถึงว่าตัวนี้
มองหน้าพี่มองหน้าพี่โกหกเปล่า
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกๆจริง
โอเคพูดดีๆนะพูดดี
วันนี้เรามาขายเท่าไหร่ฝากพี่บอกขายเลย
ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
พี่เป็น
น้องๆราคาเท่าไหร่ อันนี้ไม่มี flash sale อันนี้วันนี้นะคะพี่บอกก่อนว่าวันนี้
ทาน2 ทุ่มนะครับนี่ประมาณ4 ทุ่มเราเริ่ม
ใช่ วันนี้อันนี้เป็นเซตกีฬาเซตนักกีฬาราคาปกติแล้วนะคะ 1,599 บาทวันนี้ราคาดีมากเหลืออยู่ประมาณ799 บาทเท่านั้นเอง
ครับผมเซตนี้เป็นยังไงบ้างเยอะขนาดไหนทำอะไรได้บ้างพี่
อันนี้อยู่ที่120อ่ะถือไม้พี่หน่อย
ได้คุณขิงมาถือมาให้พี่เขาหน่อย
ตัวนี้นะคะ
ให้พี่เขาเผื่อเสียงเข้าไหม
สวัสดีค่ะ อันนี้อะไรล่ะคะ
ตัวนี้นะคะเป็น <laughs> ตัวนี้เป็นครีมเพชรหอมเขียวนะคะ ตัวนี้บำรุงกล้ามเนื้อสำหรับนักกีฬาหรือว่าผู้ที่ใช้กล้ามเนื้อหนักๆ ส่วนตัวนี้เป็นครีมกันแดดโอป้าสามารถซื้อเซตเนี้ยคู่กันได้
ครีมกันแดดอะไรนะคะ
โอป้า
โอป้า
โอป้าออกเสียงใหม่
โอป้า
โอป้าได้
ครีมกันแดดโอป้า
โอป้า
มันยังไงนะคะตัวนี้
มันดีมาก พี่จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ใช้กับหอมเขียวเนี่ย ตัวนี้ก็คือว่าซึมและเบาบางมากๆอ่ะคุณขิมลอง โอ้ยแม่ลุกว่วง
โอ้แย่งกันหยิบ
ตัวนี้นะคะ นอกจากจะใช้แบบหลังที่แบบเราปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรใช่ไหมคะ ก่อนออกกำลังกายที่เรารู้สึกว่าอุ๊ย
ทาไหนก่อนทาไหนก่อน
ปวดแน่ๆแล้วก็สามารถทา
หอมเขียวก่อนหลังจากที่เรารู้สึกว่าแดดจะเริ่มแบบทำหน้าเราพังทาหน้าไหนต่อ
กันแดด
ออกเสียงสิคะ
ออปปา
ออปปา
เขาบอกว่าตรงนี้มืดมากเราจะทำยังไงดีเราควรขยับตัวไปนิดนึงงั้นเราขยับถอยมาหน่อย
ถอยมาถอยมาหน่อย อันนี้นะคะ เจ้าของแบรนด์อันนี้เป็นของพี่รีซอร์นะคะพี่
พี่รีซอร์ที่เป็น
นักบอลนักบอล
พี่รีซอร์ที่เป็นนักบอลหล่อมากๆเลยอ๋อนี่เป็นแบรนด์ของเขาเลยที่เขาทำมา
เป็นของเขาเลย
ครีมกันแดดวันนี้ก็เลยมาจับคู่กับ
ใช่จับคู่กับหอมเขียวเรามา collab กัน ซึ่งมันเป็นของนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยอดมกลิ่นที่หอมไหม
การออกกำลังกายนะคะ ก็มักจะคู่กับกิจกรรมกลางแจ้งฉะนั้นกันแดดก็จึงเป็นสิ่งสำคัญ
อดมสิจ้าหอมไหมมันจะเป็นกลิ่นแบบ bluebell
เย็นเย็นเย็น
โอป้าดีมาก
วันนี้ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับผมไม่ได้มีครีมกันแดดเดียวเรามีของกินอีกมากมายด้วย
ใช่เดี๋ยวเราไป
แล้วก็มี
นะคะ
อันหนึ่งที่
อันไหน
ทุกคนอย่าแย่งกันนะคะ
อะไรอะ
อะไร
นมแพะอัดเม็ด
เพราะว่าทีมงานเรากินกันหมดแล้วนะครับเราวันนี้เรามีอาหารหมาด้วยแต่ว่าทีมงานเรากินกันหมดแล้วมาเรามาขายให้จบเนี่ยคุณก้าวคุณรู้ข้อมูลอะไรนี่บ้าง
จัดไปเนาะ
ขายพี่หน่อย
มาแต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 2แล้วให้โอกาสมาหน่อยเราเพื่อนๆอยากดูแบบเดินไปด้วยหรือว่าหยุดทีละที่นี่เลยหรือว่าอะไรผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถือโทรศัพท์ไปด้วยจะได้รู้เผื่อแบบเพื่อนๆอยากได้เดินไปด้วยอ่ะคุณเศร้ามากแต่ว่าคุณมีหอมเขียวช่วยคุณไว้ได้อ่ะ
เป็นยังไงน้อง
สำหรับผลิตภัณฑ์หอมเขียวนะครับผมอันนี้เป็นตัวที่เป็นครีมกันแดดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้
ครีมบำรุงกล้ามเนื้อ
ครีมบำรุงกล้ามเนื้อ
ว่าเปลี่ยนคนขายดีกว่า
เอาไว้ใช้แก้อาการป่วยเหมือดนะคะ
ปวดเมื่อย
ป่วยเหมื่อย
ป่วยเหมือด
ป่วยเหมื่อย
ป่วยเหมือดแล้วก็ป๋าขวด ปวดปวด นะครับแล้วก็เนยนะคะแล้วก็สำหรับมันมีสำหรับทุกท่านที่ทาแล้วมันจะแบบว่าทาแล้วมันสบายนะคะทุกท่านทาแล้วมันจะชุ่มชื่นตรงนั้นนะมันช่วยให้ผิวโอ้โหเปียกเหมือนกันแล้วเนี่ยโอ้โหนะคะ
เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มตื่นกล้องนะฮะก็ ปัดตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ
กดตะกร้าเลยนะคะกดตะกร้าค่ะ
ผมได้ยิน
ตะกร้าได้เลยนะคะ
ผมได้ยินมาว่ามีสารสกัด 15 ชนิดใช่ไหม
มีสมุนไพรถึง 15 ชนิดเลยนะคะเพื่อน
ๆใครรู้ป่ะเนี่ย15 ชนิด
มีอะไรบ้าง
หอมเขียว
มีหอมเขียวหอมเขียวหอม
ครบแล้ว
หอมเขียวนะคะเพื่อนๆขานะฮะ แล้วก็นะคะ วันนี้อากาศดีเหลือเกินนะคะโอ้สร้อยหลุดอีกแล้วเคยนะคะสร้อยมึงสวยนะคะ
ไม่ได้สร้อยหลุดอย่างเดียวเครื่องสำอางมึงก็หลุดแล้ว
จริงเหรอคะ นะฮะถ้าเครื่องสำอางหลุดต้องให้หอมเขียวช่วยนะคะเพื่อน
จะได้หลุดกว่าเดิม
จะได้หลุดกว่าเดิมนะคะ
ตอนแรกกูว่ากูก็ตัวไม่ได้เล็กพอยืนกับมึงก็เลยกูเหมือนเด็กเลย
วันนี้สามารถ
น่ารักค่ะ
ด้วย
เดี๋ยว ให้เจ้าของสินค้าก็พูดอีกหน่อยดีกว่าเผื่อใครก็อยากฝากนะหอมเขียวเดี๋ยวผมขอเสียงยืนยันจากเพื่อนๆก่อนดีกว่าต้องบอกว่าหอมเขียวเนี่ยหลายคนเนี่ยที่ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์เราไปเนี่ยทุกคนบอกว่าใช้แล้วเห็นผลไปในทางที่ดีกันเยอะมาก
ใช่
เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองใช้แล้วก็คือดีเลยนะมีคนชอบกันเยอะมากนะครับ
คนชอบเยอะมากค่ะตัวนี้
เนี่ยใครไปเดินตลาดน้ำแบบนี้นะเนี่ยรู้พี่รู้หรือเปล่าทุกคนตัวเนี้ยที่ขาทาหอมเขียวอยู่นะ แล้วก็สงกรานต์นี้ญาติมาบ้านเยอะใช่ไหมคะถ้วยจานนู่นนี่นั่นเต็มอ่างกะละมังนู่นนี่นั่นยืนล้างจานนานแล้วก็สามารถทานี้ก่อนได้นะคะแล้วก็จะไม่ปวดขานะคะ
นี่มีคนบอกว่าใช้ดีครับหอมเขียวใช้ดีจริงค่ะหอมเขียวใช้ดีนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับคอมเมนต์นี่คือเราจ้างทุกๆคอมเมนต์
ของจริง
เปิดเพลงสบายๆไว้หน่อยเปิดเพลงสบายๆหน่อย ใช้ดีใช้ดีมาก
ขอบคุณนะคะ
ตอนแรกว่าจะแต่งหน้านางวันนี้แล้วกลัวสวยกว่าหลายคน
อย่านะอย่านะแยมอย่านะ
จริงนะวันนี้
สวยจริงนะ
ดู
แต่วันนี้สวยจริงนะเอาจริงอ่ะใครวันนี้ถ้าคุณแน็กสวยให้กด
อย่าไม่ต้อง
อะไรเนาะ
กดตะกร้า กดตะกร้า
เดี๋ยวระหว่างนี้ใครก็ถือเล่นไม่ได้เอาแล้วก่อนหอมเขียวเรามีอะไรเนี่ย
ตัวนี้นะคะอันนี้ขอ present ได้ไหมอันนี้ขอ present หน่อย ตัวนี้นะคะ
ให้ใครพูดเก่งไปขายสินค้านี้หน่อย
ตัวนี้เดี๋ยวพี่ขอเดินไปนิดนึงนะ
พี่เขาเดินแล้วเขาพี่จะวิ่งมานะครับ
ไม่ พี่จะฟ้อนเข้าไปในนั้นด้วยจะฟ้อนเข้าไป เฮ้ยมีไฟแช็กไหมคะ
เหมาะมากเลยนะ
มีไฟแช็กป่ะมีไฟแช็กป่ะขยับไปเพื่อนหน่อยดิ มีไฟแช็กไหมคะมีไฟแช็กไหม
มีไฟแช็กไหมทีม
ขอไฟแช็กหน่อย
คนเลยนะครับผมมีเป็นเตาแก๊สนะครับต้องไปยกเตา
แก๊สได้เตาแก๊สได้
พร้อมเตาแก๊สมึงอย่าไปกูพูดเล่นมากลับมาก่อน
ไม่เป็นไรพี่ให้ทีมงานจุดให้อันเนี้ยเดี๋ยวขอ
เราก็จะมา
ขอประชาสัมพันธ์ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเชือกล่ำ
ล่ำมากไหมครับ
ล่ำมาก
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยพี่
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
หอม
พอเราจุดใช่ไหมคะตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนเทียนอบผ้าเราไว้อบห้องตัวนี้จะเป็นกลิ่นตะไคร้ลองดมดูจริงๆพอเวลาจุดปุ๊บใช่ไหมเอาไปแบบลมควันในห้องอ่ะมันจะหอมแล้วช่วยแก้เชื้อโรคด้วยนะ
แต่ต้องดูดีๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
จะเป็นลมทั้งหลังเลยนะ ต้องดีๆหน่อยแต่ว่า
อันนี้ต้องดีๆหน่อย
พระอะไรเงี้ยคือแบบ
ใช่อันนี้สำหรับห้องพระเลยค่ะอันนี้คือสวยมาก
จิตใจ
อันนี้เป็นของโบราณนะคะตัวนี้ได้มาจากเพชรบุรี
อันนี้เราต้องให้คนโบราณขายอ่ะมาเราออกมากันขายนั่งก่อน
ดูเหรอคะสำหรับผู้หญิงหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะถ้าเกิดว่าอยากเข้าห้องพระแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยช่วงนี้จิตใจไม่สงบแบบไม่สงบนิ่งเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดูไลฟ์พี่แน็กบ่อยแบบมันอาจจะฟุ้งซ่านนิดหน่อยนะคะ ก็ ซื้อนี่ค่ะไปห้องพระแล้วก็จุด อย่าจุดแบบไฟแรงนะคะถ้าแบบลมควันค่อยๆไปแล้วก็ หอมบรรยากาศดี แล้วก็ช่วงเทศกาลนี้เหมาะมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าสงกรานต์ใช่ไหมบรรยากาศก็จะนึกแบบไทยๆลองนึกนะ น้ำอบหอมๆหรือว่ากลิ่นหอมๆอย่างเงี้ยอุ้ยชวนให้คนมารดน้ำพระที่บ้านได้ด้วย เหมาะมากเลยค่ะ ใครชอบกินไหนก็เลือกกินนั้นนะคะ
เลือกกันเลยนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่น โปรโมชั่นดีมาก
ถ้าสมมติตรงนี้เป็นดอกคูณอยู่ในน้ำ
ไม่มีเสียงเลยเหรอ
ด้วย
เอาเหรอ
ปิดอยู่
มีดอกพุดด้วย แล้วก็จุดกลิ่นหอมๆสร้างบรรยากาศ
เปิดไว้เลย
เป็นบ้านที่ดี
เวลาอยู่ในเฟรมเนี่ยเปิดไว้เลย
ว้ายไม่ไม่ติดเหรอคะ อุ้ยไม่พี่แน็กไม่ติดค่ะทุกคน
โอเคไม้มาแล้ว
ค่ะ
ไปไหนคะ ไปไหนคะเอามาตรงนี้ค่ะ
ระหว่างเดินไปด้วยเขาไม่หนักหรอกคนนี้สบายระหว่างเราเดินไปเนี่ยผมอยากทราบราคา
นี่เหมาะกับ
เอาเฮ้ยจอดก่อนไปไหน นี่
สงกรานต์สนใจ
เอาแล้ว
คุณคิมลูกอยู่นี่
คุณขิงเลยปูเจ้
คุณคิมคะบูเจ้อยู่นี่
ไม่เป็นไรเจ้จะนั่งรอสวยๆไว้
แนะนำสีเลยค่ะสีเขียวหอมมาก กลิ่นหอม
ไปแล้ว
กลิ่นอะไรนะคะพี่คะ
กลิ่นตะไคร้ค่ะ
กลิ่นตะไคร้จริงด้วยกลิ่นนี้พวกไล่เขาสามารถแบบ ไล่เขาเรียกไล่ได้ไหมไล่น้องแมงน้องยุงอะไรอย่างนี้ได้นะคะกลิ่นหอมๆแบบนี้ ใช่ไหมคะ อุ้ยอันนี้
เย็นไหมคะเย็นไหม ของพี่
ไม่ไหนเราใช้ได้บ้าง
ใจะเย็นนะ
พี่คะถ้าเกิดว่าร้านพี่จะแบบเฮงๆปังๆเพิ่มขึ้นค่ะถ้าแบบว่าสร้างบรรยากาศให้คนชวนนึกถึง
ค่ะ
นี่เทศกาล
ตามน้องมาค่ะ ตามน้องมา
แอมมีไมค์ค่ะ
บูเจ้อยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตกล้อง
ขายหมดแล้วค่ะ
คุณคิมจ้าคุณคิมจ้า
ก่อนอ่ะก็ เดี๋ยวเราจะพามาดู
ค่ะ
สินค้าขออนุญาตนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นั่งเลยกันนะผม
อ๋อได้ทำไมดูยิ้มแปลกๆเราดูยิ้มแปลกๆมีอะไรหรือเปล่าน้องแน็กมีอะไรทำไมเรายิ้มหวานแปลก
ๆไหนดูหน้าก่อน
เรายิ้มแปลกๆฮะฮะโอ้โหไม่พิรุธ
ไม่มี
เราดูยิ้มหวานๆเอาจริง
ธรรมดา
จริงเหรอปากผมมันมุ้ง
ไม่ใช่มันแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลา
สวัสดีครับ
กล้องอยู่ไหนคะเนี่ย
มี
อยู่นี่ค่ะ
ตามสบายเลยครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือ อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
เฮ้ยถามสินค้าคุยเรื่องสินค้า
เราจะคุยสินค้า
คุยเรื่องสินค้า
เราเดินไปตามตลาดเราต้องทำความรู้จักแม่ค้าก่อน
อ๋อโอเค
เพราะว่าเราต้องไม่งั้นเดี๋ยวคุยแล้วมันไม่ฟลอ
หนูชื่ออะไรจ๊ะลูกหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ ก็นี่แหละ จะทำแบบแคสกับทางพี่แอมแปร์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นอะไรปากมุกไม่พูดตลอดเป็นอะไร
เปล่าไม่มีอะไรครับ ก็คือคุณบีวันนี้คุณสินค้ามีอะไรบ้างมาแนะนำ
ก็วันนี้พิมเสนวันนี้จัดแบบ
พิมเสนวันนี้หอมหอมเป็นพิเศษ
พิมเสนหอม
ใช่ครับพิมเสนหอมเป็นพิเศษวันนี้ก็มีพิมเสนผมชอบมากพิมเสนเจ้านี้หอมจริงจริงหอมจริงแล้วก็
เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ มีสี่กลิ่นนะคะ มีสี่กลิ่นนะคะ แต่ละกลิ่นคือไม่เหมือนกัน ดูคุณเหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับแอมเลยวันนี้
ผมลืมว่าคุณมาด้วย
โอ้ขอโทษคุณแน็กมีสี่กลิ่นนะคะ เริ่มจากกลิ่นแรกกลิ่น The Sun รอบที่แล้ว คุณ present ไว้ดีมาก
ถือไม้ด้วย
คุณ present ไว้ดีมาก
ก็ไพ่ยิปซีนะ อันเนี้ยผมจะบอกให้ว่าไพ่ยิปซี
ทุกกล่องเขาจะแถมการ์ดให้ใบหนึ่ง
เอานี่จริงปะเนี่ย
เออเอา
จริง
ดวงได้
พี่แน็กจำไม่ได้เหรอคะครั้งก่อนเราก็ขายนี่
ได้ผมเนี่ย
ครั้งก่อนเราก็ขายใช่ไหมคะพี่แอม
ขายมาแล้ว
ผมมันเรื่องสินค้าผมจำของลูกค้าได้หมด จริงคุณบีผมเนี่ยบอกแนะนำเลย
ฉันชื่ออะไรอ่ะเขาชื่อบีฉันชื่ออะไร
อย่าเรื่องชื่อผมจะบอกคุณว่าอะไรไม่ผมรู้แต่ว่าผมจะบอกให้คนเรียกชื่อคุณผิดใครรู้ป่ะ
ใคร
นี่
เขาเรียกฉันว่าอะไร
เรียกฉันว่าอะไรบอกไปเรียก
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าพี่เจแปน
มันคล้ายๆกันไงแอมแปกับเจแปนเหรอคล้าย
ผมแบบฮะเจแปนมันเข้าเดี๋ยววันนี้ผมถามน้องว่าเฮ้ยเจแปนเข้าเดี๋ยวน้อง
ก็พี่ที่ขายหอมเขียวไงคะพี่เจแปน
หอมเขียว
พี่แพทพี่แพทพี่แพท
ขายหอมเขียวมา
คนละคน
ไปหมดแล้ว กิน The Sun กิน The Sun เนี่ยคือดีมากเหมาะกับคนเป็นไมเกรนเวลาแบบเครียด
ผมเนี่ยคุณบีผมเนี่ยเป็นไมเกรน
อ๋อเหรอ
ใช่
พี่แอมคะเดินออกมาค่ะ ให้เขานั่งสองคน
แอมแปรวันนี้คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
เหมือนมาเป็นกขคตอนเนี้ย
ถึงว่าเราจะ present สินค้าต้องให้คนที่น่ามอง present เราสินค้าเราจะได้ดูน่าดูไปด้วยมาอันนี้
พี่แน็กจะหายไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่กินไม่สีกินไม่สีกิน
ไม่น่ามองเลยเนี่ยโอ้โห
กินต่อไปกินต่อไป
เรามาดู
กินต่อไปกินต่อไป
The Sun จะมีความแบบหอมแบบเย็นมากเย็นแบบแล้วมีความแบบเป็น jasmine แบบนิดๆอะมันจะให้ความแบบเย็นแบบละมุนละมุนตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวถัดมาจะเป็นตัว The Star นะคะก็จะเป็นความชาแบบไมเกรนหรือแบบ
หมายถึงหน้าชาอะไรอย่างงี้
ใช่แบบนั้นอะไรแบบนี้เลย
ไม่ใช่ สำหรับแบบว่า The Star เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบนอนไม่ค่อยจะหลับต้องการความอบอุ่นความผ่อนคลายกลิ่นชาดำน้ำผึ้งจะช่วยได้
ก็เหมาะใช่ผมเลย
ช่วงนี้นอนไม่หลับ
ใช่ก็คือตัวไหนเลยแนะนำอันไหนเลย
ตัวเนี้ยชาดำชาดำน้ำผึ้งทำไมนอนไม่หลับจ๊ะมีปัญหาอะไร
ไม่มี
โอเค
ก็แล้วนี่คือผมต้องไปใช้ยังไงแนะนำหน่อย
เอาไปทานี่ไงคุณลูกเกลิ้งคุณก็สามารถทาขมับหรือว่าสูดดมก็ได้
ที่มือแล้ว
ทาที่มือเขาหน่อยเอาให้เขาดม หอมไหมหอมไหมอีกทีนึงอีกทีนึง
ไม่
อาจจะยังไม่ได้
อันนี้ The Sun